สวัสดีครับพี่อยากทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อสวัสดีครับผมทิดอ๊อดเบรกครับ
ทำอะไรอยู่ครับนี่
กำลังจะติดตั้งเบรกอ่า Everest Next Gen
เป็นเบรกตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นเบรก Brembo สิบแปด แซด เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ก็ก่อนติดตั้งเนี่ยเราก็จะรื้อเบรกเดิมออกใช่ไหม
ครับผม
เราก็จะทำความสะอาดแผงบังฝุ่นแล้วก็ดุมล้อ เดี๋ยวพอเราทำความสะอาดด้วย แฟบเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะขัดสนิมออก แล้วก็พ่นสีดำ ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้สนิมมันกลับมา
อ๋อครับ
อีกครั้งหนึ่ง การติดตั้งเบรกมันก็ไม่ใช่ว่า มาถึงก็จะติดตั้งเลย เราต้องมีรายละเอียดให้ลูกค้า เรื่องความสะอาด ต้องมี
แล้วบังฝุ่นยังอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมบังฝุ่นเราไม่ได้ถอดออกเลย
อ๋อ
ก็ของลูกค้าเราใช้เหมือนเดิมเลย
คือตัวตัวรถเหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่เราทำเบรกเข้าหาตัวรถเรื่องขาเบรกเรื่องอะไรเราก็ทำเข้าหาตัวรถเลย
คือตัวรถไม่เสียหายเลยว่างั้น
ไม่เสียหายเราไม่เจียเราไม่ตัดอะไรเลยนะที่ตัวรถน่ะ นี่เดี๋ยวเราก็รอแห้ง พอแห้งเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็ จะมาขัดทำความสะอาด พ่นสีดำอีกทีหนึ่ง ก็รอแห้งก่อนไปดูเบรกกัน เบรกชุดนี้ Brembo สิบแปด แซด ลูกสูบเรียงเล็กกลางใหญ่ตัวนี้ลูกค้าเลือกชุดหน้าหลังนะจับคู่กับจานเดลิออสขนาดสามร้อยแปดสิบมิล สีลูกค้าเลือกเป็นสีส้มแลมโบ สกรีน Brembo สีดำ
ทำไมตัวนี้ไม่มีโลโก้ครับ
ก็มันเป็น พิมพ์ตัวใหม่ เป็น Brembo ตัวใหม่
อ๋อ ครับ
เราก็จะทำไม่มีโลโก้ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจริงๆจะเป็นโลโก้ Brembo แล้วเป็นตัวหนังสือตรงๆเล็กๆ
อ๋อครับ
แต่เราทำฟอนต์น่ะ ให้มันออกเป็นเหมือนตัวใหม่
อันนี้เราอันอันนี้เราได้กัดหน้าปั๊มไหมครับ
ก็เลย ไม่กัดไม่กัดของเราจะเป็นสกรีนเอาเลยเราพ่นสกรีนไปเลย
ครับ
ก็ปั๊มเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้เป็นเบลเฟ่ ของใหม่นะตัวนี้
จากประเทศอะไรครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ตัวนี้เราก็จะเอามา custom แล้วก็กัดหน้าตัวนี้จะเราจะกัดเป็นโลโก้ โบเพื่อให้เข้ากับตัวปั๊มหลัก ให้ลูกค้า
อ๋อ ครับ
จานตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นดีดอสขนาดสามร้อยแปดสิบมิลทั้งหน้าและหลังเลย ตัวนี้ลายจานก็จะเป็นเฉพาะของเดลิออสเขาเลยนะ มาจากโรงงาน
ร่องระบายความร้อนก็
ตัวนี้เป็นซ้ายขวาของเดลิออสจะเป็นซ้ายขวา
ซ้ายขวา ครับ
แต่ถ้า ดี บี เอ เนี่ย ก็จะเป็นกระจาย เป็นร่องแกงกะลูกระจายออกทั่วใบ
ไม่เหมือนกันกับตัวนี้นะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ตัวนี้กับ โอ เอส อ่ะจะเหมือนกัน
ครับ
ร่องระบายความร้อน แต่เนื้อเหล็กก็ไม่เหมือนกัน ที่มาไม่เหมือนกันแต่เป็นจานสองชิ้นแท้เหมือนกัน ส่วนผ้าเบรกเนี่ยเราก็จะให้เป็น Nexter Pro ทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึงหกร้อยองศา อยากรู้อะไรอีกไหม สายถักปะ
ครับผม
ดูสายถักหน่อย สายถักของเราให้เป็นเฮลนะ
จากที่อะไรครับ
อังกฤษอังกฤษ
รับประกัน
ตลอดอายุการใช้งานทั้งชุดเลยไม่ใช่แค่สาย
ทั้งชุดเลยอ๋อครับ
คือเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานทั้งชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นปั๊มจานฮับ ขา เบรกมือไฟฟ้าสาย เรารับประกันให้หมด ตลอดอายุการใช้งาน ถามว่าทำไมถึงกล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งาน รู้ป่ะเพราะอะไร
เพราะอะไรครับผม
เราสร้างงานเองไงขาเราสร้างเอง
อ๋อ คือความแข็งแรงเราเต็มที่อยู่แล้ว
เรามั่น ใช่เรามั่นใจได้ เราสร้างเอง เราออกแบบเอง เพราะฉะนั้น เราไม่ได้ไปเอา ของคนอื่นมา แล้วก็มาติดตั้ง เรารับประกันได้ไม่เต็มปาก แต่ถ้าอย่างเงี้ยเรารับประกันได้เต็มปากเลย เพราะเรา
คืองานงานทุกชิ้นเราทำเอง
ถูกต้อง
ยกเว้นปั๊มกับจาน
ใช่ จานสั่งนอก ปั๊มสั่งนอกมา
อ๋อครับ
ขาทำเองครับ สร้างเองหมด โบบินสร้างเอง ทุกอย่างก็มั่นใจได้
ครับ
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันดีกว่าว่าเป็นไง
ครับผม
นะตัวนี้เอเวอเรสต์ สีส้มลูกผมว่าลูกค้าน่าจะ wrap มาคันนี้ แต่งาน wrap สวยนะ
สวยครับ
สวยสวยสวย ก็เดี๋ยว
เพราะสีส้มจากโรงงานยังไม่มี
ไม่มีเอเวอเรสต์ไม่มี เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกัน
โอเคครับ อ้าวเสร็จแล้วครับพี่จักร
เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้เราได้ติดตั้งเบรกให้กับ Everest Next Gen เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลัง ไล่ตรวจรายละเอียด ให้คุณลูกค้านะครับผม ตอนนี้เราไล่ระบบน้ำมันเบรกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เหลือแต่ตรวจเช็ค พร้อมที่จะใส่ล้อเข้ามาดูงานครับ ในการตรวจเช็คเบื้องต้นก็จะอยู่ที่พวกน็อตพวกนี้นะครับผม น็อตขันว่าทุกตัวแน่นหมดไหม ใส่แต้มสี mark ครบทุกจุดหรือเปล่า นี่นะครับ มองเห็นไหมอ่า
ทำไมต้องแต้มด้วยครับ
น็อตทุก แต้มเพื่อที่ให้รู้ว่าน็อตมันคลายหรือเปล่า ในครั้งต่อไปที่ลูกค้าเข้ามาเช็คเบรกเราก็จะเช็คน็อตทุกตัวว่าน็อตได้คลายไหม
อ๋อ ครับผม
นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อจะได้รู้ด้วยว่า น็อตตัวนี้เราได้ขันแน่เรียบร้อยแล้ว
ก็เหมือนกันลืมเหมือนกันครับ
เดี๋ยว ถูกต้องถูกต้อง มันเป็นผลดีต่อการทำงาน เราก็ ทุกครั้งที่เราทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาดูเช็คอีกทีหนึ่งถ้าตัวไหนไม่ mark เนี่ยเราก็จะรู้แล้วเฮ้ยตัวนี้ สมควรตรวจทานอีกหนึ่งรอบว่าแน่นหรือไม่แน่น
คือ recheck อีกรอบหนึ่ง
ใช่ ภาษาอังกฤษด้วย <laughs> ไปดูข้างหลังกัน
<laughs>
ข้างหลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเบรกมือไฟฟ้า เดลเฟ่ คาลิปเปอร์ สิบแปด แซด คู่ชุด จานขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลเดลิออสร่องระบายความร้อนซ้ายขวา เข้ามาดูร่องระบายดีกว่ามา นี่ร่องระบายความร้อนซ้ายขวา เห็นไหม
เห็นครับผม
อ่า มันต้องระบายความร้อนจากด้านในออกสู่ด้านนอก
อยู่ซ้ายต้องซ้ายขวาคืออยู่ขวา
ใช่ครับผม ร่องระบายต้องให้มันชัดเจน ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ใส่ล้อ แล้วก็ออกไป test กันว่าเบรกจะได้ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน มีอะไรสงสัยไหม
ไอเนี่ยครับปั๊มตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยคือสายไฟเราต้องตัดต่ออะไรไหมครับ
ไม่ต้องเลยตัวนี้สายไฟจะเป็นซ็อกเก็ตเสียบได้เลยนะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟที่ตัวรถเลย
คือตรงรุ่นเสียบได้เลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเจ้าของรถมั่นใจได้เลยว่าเบรกมือไฟฟ้าใช้งานได้ปกติแน่นอน
ขอถามอีกอันนึงครับ
ครับผม ว่า
ไอพอดีมีลูกค้าถามมาครับ
อ่ะ
ว่าเบรกชุดเนี้ยขนาดจานสามร้อยแปดสิบมิลเนี่ยคือต้องใส่ล้อ วงในเท่าไหร่ขอบเท่าไหร่ครับ
มางั้นเดี๋ยวเรามาวัดให้ดูกัน ขนาดล้อวงในนี่นะ ถ้าจานสามร้อยแปดสิบมิลเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้ว โดยประมาณนะ หมายถึงท้องล้อการวัดเนี่ย
ครับผม
ชนหลังดุมนะครับ ชนหลังดุม ติดอีกด้านหนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลาง ตลับเมตรชนหลังดุม ตัวนี้ ล้อยี่สิบก็อยู่ประมาณ สี่สิบหก เซน สี่สิบหก เซนตัวนี้ ก็สามารถใส่ได้ถึง สามร้อยเก้าสิบ มิล ถึง สี่ร้อยห้า มิลเลย
อ๋อครับ
ครับผมวิธีการวัดก็ให้ลูกค้าก่อนซื้อล้อเนี่ย ก็ลอง ขอให้ทางร้านล้อเนี่ยวัดแบบนี้ดู เราจะได้รู้ว่า ล้อที่เราจะซื้อเนี่ยสามารถใส่จานได้ขนาดเท่าไหร่บ้าง
อ๋อครับแล้วแล้วออฟเซ็ตล่ะครับมีผลไหมครับ
ครับผม ออฟเซ็ตมีผลเข้าออก ถ้าออฟเซ็ตบวกล้อก็จะหุบเข้า
อ๋อครับ อืม
ออฟเซ็ตลบล้อก็จะยื่นออก
อ๋อครับ
ครับผมก็เรื่องออฟเซ็ตอยู่ที่ทรงรถ ความสวยงามของรถอีกทีหนึ่ง
จัดทรงดีกว่า
ใช่ครับผมใช่ครับ ก็ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบอ่ะ ขอให้ก้านยกไว้ก่อน ตัวแนวก้านเนี่ย ให้ยกหลบคลิปเปอร์
ถ้าไม่ยกคือติดแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าไม่ยกอาจจะติด ถ้ายกเปอร์เซ็นต์ติดน้อยลงมากเลย
อ๋อครับผม
ก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ใส่ล้อลงแล้วจะหล่อแค่ไหน